One, two, three, four.
ค่ะสวัสดีค่ะ ทุกท่านคะดิฉัน SP สิริวารีลำเพยนะคะ ประจำศูนย์ภาค 8 จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตนำคลิป ต่างๆมาคลิปของการประชุมสัมมนา แล้วก็ ดูงานของศูนย์อุตสาหกรรมภาค 8 นะคะ ภาค 8 ร่วมกับภาค 9 ชลบุรีนะคะ ขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะคะว่าการทำงานของ ที่ปรึกษาเนี่ยค่ะก็จะแบ่งเป็นศูนย์ทั้งประเทศไทยนะคะก็จะแบ่งอยู่ประมาณ 12 ศูนย์นะคะแต่ละศูนย์ก็จะดูแลในจังหวัดต่างๆ เช่น ศูนย์ภาค 8 จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยค่ะก็จะดูแลผู้ประกอบการในส่วนของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะประกอบด้วยจังหวัดปทุมธานี จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะคะก็ประมาณ 8 จังหวัดที่จะช่วยดูแล และในศูนย์ภาค 8 เนี่ยค่ะก็จะมี ที่ปรึกษาหรือ SP ที่ผ่านทะเบียนการขึ้นทะเบียน I3C นะคะซึ่งเป็นทะเบียนเกี่ยวกับจรรยาบรรณของที่ปรึกษาที่จะต้องสอบผ่านนะคะสอบผ่านจรรยาบรรณที่ปรึกษาสมรรถนะร่วมของที่ปรึกษาอย่างนี้ค่ะตัวอาจารย์ตัวสิริวารีเองเนี่ยค่ะก็ได้สอบผ่านตรงนั้น แล้วก็วันปีนี้เป็นโอกาสดีมากที่ ศูนย์ภาค 8 นะคะ ร่วมกับศูนย์ภาค 9 จังหวัดชลบุรีเนี่ยค่ะก็มาจัดร่วมกัน มาบีบ ประเด็นปัญหาจากการทำงานที่ผ่านมาค่ะว่าปัญหาการให้บริการกับ ผู้ประกอบการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ก็แบ่งออกมาเป็น 3-4 หัวข้อของประเด็นปัญหา เช่นประเด็นปัญหาการตลาดจากการให้คำปรึกษาแล้วปัญหามันเกิดจากอะไรบ้างที่เราที่ปรึกษาเนี่ยไม่สามารถทำงานได้เต็มที่หรือประเด็นที่ผู้ประกอบการที่รับบริการจากเราแล้วเนี่ยเขา รู้สึกว่าเขายังไม่ เป็นที่ ไม่เป็นที่ตอบโจทย์ความต้องการของ ผู้รับบริการหรือผู้ประกอบการเนี่ยค่ะก็ เรามา brainstorming กันระหว่าง ภาค 8 ภาค 9 แล้วก็มีภาค 5 มาสมทบด้วย ภาค 5 นี้จะเป็นเจ้าบ้านที่ดูแลเรื่องที่พักเรื่องสถานที่ดูงาน แล้วภาค 6 นู้นโอ้โห ขอนแก่นนะคะ ที่ปรึกษา SP มากันเยอะมากเลย ทั้งที่ มาเพื่อที่จะมา brainstorming กับภาค 8 ภาค 9 ด้วยนะคะ ก็หลังจากนั้นในช่วงเช้าของวันที่ 16 นี่เป็นวันเดินทาง วันที่ 17 นี่เป็นวันประชุม brainstorming ทั้งวันเลยค่ะ ก็มานั่งคุยกันตัวอาจารย์สิริวารีเองเนี่ยค่ะ ก็เพิ่งจะส่งงานวันที่ 15 พอ 16 ก็ไปงานสัมมนาก็เหมือนได้ปลดปล่อยตัวเอง แต่ในแค่ข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่ได้ปลดปล่อยอะไรหรอกค่ะ ก็ไป brainstorming กันต่อ หลังจากนั้นจากการที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยค่ะ พอเรามาตอนเย็นก็เป็น SP Party พอ SP Party การหลอมละลาย จากการทานข้าวด้วยกัน จากการพูดคุย จากการสันทนาการเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น ก็เป็นเรื่องที่
ว่าปัญหาของผู้ประกอบการกับปัญหาของที่ปรึกษาไงแล้วก็สรุปมา
ทำให้เกิดเครือข่ายแล้วมาแชร์ มา brainstorming มา นั้นปัญหาร่วมกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก็ยิ่งทำให้SP เนี่ยค่ะ
เอาแล้วเก่งเก่งสู้ๆ
ที่ SP หรือที่ปรึกษาธุรกิจของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะ ก็จะกระชับแล้วก็
ก็เป็นการ brainstorming นะคะ
ให้ความรู้เนี่ยมันนอกจากกระชับความสัมพันธ์แล้ว
วิเคราะห์ ปัญหาทางการตลาดของ
ยังทำให้มีการแลกเปลี่ยนความรู้และก็องค์ความรู้ด้วยนะคะ
ที่ปรึกษาหรือ SP อะค่ะที่ลงไปพบกับผู้ประกอบการนะคะแล้วก็
พอเสร็จแล้ว วันที่ 17 เนี่ยค่ะ เราก็
จากด้านการตลาดไปพบผู้ประกอบการแล้ว
brainstorming กันทั้งวันเครียดกันเลยอะค่ะ
เห็นว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่ผู้ประกอบการเจอ
มานั่งขีดนั่งเขียนดูได้ค่ะอาจารย์เสืออาจารย์เล็ก
นะคะและปัญหาอะไรบ้างที่ SP หรือ Consultant เจอ
ก็จะต้องมา brain ออกมาประเด็นต่างๆว่าประเด็นอะไรบ้างที่เราจะต้อง
แล้วมาสรุปกัน เพื่อเราหา ข้อสรุปนี้นำเสนอให้กับกองพัฒนาขีดความสามารถ
ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ธุรกิจอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ในปีต่อไป นะคะ จากนั้นพอกลางคืนก็โอเคอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามีปาร์ตี้กัน
นำมาบีฟเป็นนโยบายในการแก้ไขปัญหาให้กับ ที่
พอวันที่
ให้กับผู้ประกอบการค่ะ
19 เนี่ยค่ะ เราก็ไปดูงาน ภาค 5 โดยอาจารย์นพดลเนี่ยค่ะ ก็ จัดสถานที่เราไปดูงานกันนะคะ ก็ไปดูงานที่ ถ้าเห็นที่อาจารย์ที่ดิฉันเรียงมั่วๆเนี่ยค่ะ <laughs> ก็ไม่มีเวลาเรียง ก็จะให้เห็นว่าไปดูงาน
แนะนำตัวเองค่ะตอนนี้แบ่งกัน
งานแรกเขาเรียกว่า บริษัทสวนวงอุตสาหกรรมก็เป็น
ภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม
บริษัทเนี้ยค่ะเป็นลานตากมันที่ใหญ่ที่สุด
แล้วเสร็จแล้วก็รวม
แล้วก็เป็นการซื้อสินค้าเกษตรจากเกษตรกรสหกรณ์นะคะ เป็นมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็มาแปรรูป และก็กระบวนการผลิตในการแปรรูปเป็นแป้งมันสำปะหลังเนี่ยค่ะ
หลายท่านก็เป็น SME Coach นะคะ
ก็ไม่มีเวสแค่นิดเดียว
ดีใจได้มีโอกาสเจอกันนะคะ
น่าจะถึง 1% มีการนำไปสร้างเป็น อะไรต่อมีอะไรเยอะไปหมด จากนั้นเราก็ไปดูด่านเกวียน การพัฒนา แปรรูปกระเบื้องเผาอะค่ะ แล้วก็จากนั้นก็จะมีอีกคืนหนึ่งที่จะให้ไปทานอาหารกัน แต่ว่าบางส่วนก็เริ่มทยอยกลับกัน เพราะว่า จะจากบ้านมานานเนี่ยมันก็ไม่ดี <laughs> ไม่ดีหมายถึงว่ามันไม่มีเวลาถึงขนาดนั้น ก็แยกย้ายกันกลับด้วยความรักความอาลัย แล้วก็ยินดีที่ได้มารู้จักกันในส่วนของ SP และที่ปรึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ